กราบสวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้ลินมีเมนูพิเศษสุดมานำเสนอนะคะ มื้อนี้นะ มื้อนี้อาจจะเป็นเมนูที่แบบว่าน้ำลายแตก น้ำลายแตกนะคะ คอบักขามน้อยนะคะ คอบักขามน้อยทุกคนต้องเคยลองนะคะ มื้อนี้ลินจะมาเฮ็ดสูตรของลินนะคะ อันนี้นะคะ โอ้ย น้ำลายแตก อันนี้คือต่อนปลาแดกนะคะ ต่อนปลาแดก ต่อนปลาแดกบ้านเฮา ต่อนปลาแดกนะคะ ดิฉันก็คัดสรรเอาต่อนปลาแดกมา เอาเฉพาะต่อนนะคะ ขออนุญาตเลียมือ แล้วก็อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลย ส่วนผสมสำคัญ น้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์ นี่จะเอาแต่ตอนมันมานะคะ ตอนปลาแดกมานะคะ กับผสมนะคะ น้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์ลงไปนะคะ จักหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้ผงชูรสนะคะ อันนี้ผงชูรสนะคะ จักหน่อยนะคะ แล้วก็ บักพริกดิบนะคะ พริกดิบลงไปเลยนะคะ พริกดิบลงไปเลย ไผอยากได้หลายใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็โคเร โคเรนะคะ มือเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกชาวนา บ่จำเป็นต้องเรื่องเยอะ จวดนะคะ วันนี้ บาดนี้มาจวดนะคะ กินจั่งใด มื้อนี้มีบักขามน้อย แล้วก็บักสมหม้อ บักสมหม้อนะคะ กินกับป่นกะแซ่บนะ บักสมหม้อนะคะ มื้อนี้อาจจะหน้ามันหน้าหยาบจักหน่อยนะคะ กะสิประมาณแบบว่า ชาวไร่ชาวนา อันดับแรกนะคะ กินยังไง อันดับแรกก็สีกปลาแดกซะเลยนะคะ อันผู้ใดบ่กินปลาแดก ผู้ใดบ่กินดิบก็ขออนุญาต ขอโทษขออภัยนะคะ สีกปลาแดก โอ้ น้ำลายแตก สีกปลาแดกนะคะ เป็นตอน บักขามน้อยนะคะ บักขามน้อยคุยใส่นะคะ บักพริกหลอนะคะ แล้วก็บักพริกหลอนะคะ จวด บอกเลยว่าเมนูนี่จวดมาก ไม่สีกเลยนะคะ บักขามน้อย บักพริกหลอ น้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์ ผงชูรส ยามนี้ยามบักขามน้อย ยามบักขามอ่อน กำลังอ่อนนะคะ กำลังแซ่บ ตำ เฮ็ดแจ่วกินกับข้าวเหนียวก็แซ่บ สีก แบบนี้ แห้งแซ่บนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นปลาแดกดิบนะคะ เป็นปลาแดกดิบ เป็นตอนปลาแดก ปลาแดกตอนเนาะ ถ้าไผบ่กินดิบ กินหยังบ่กินปลาแดกดิบ ลินก็ขออภัยนะคะ แต่ว่าลินกินได้นะคะ ลินกินเบิดซุอันซุแนว <laughs> เป็นคนที่กินซุอันซุแนวนะคะ แบบว่าก็บ่ได้กินซุอันซุแนวปานนั้น แต่ว่าลินเป็นคนที่มักปลาแดกอะนะ แต่ว่าเวลาใส่ตำบักหุ่งนะคะ ใส่ตำบักหุ่งใส่หยังลินก็เป็นปลาแดกปรุงรสเนาะ ปลาร้าปรุงรส ลินดากาฬสินธุ์นะคะ กินกับบักขาม ปลาแดกปลาขาวน้อยนี่แฮ่งแซ่บเด้อ ลินจะบอกให้ ปลาแดกปลาขาวน้อยนี่ยิ่งอร่อยนะคะ อันนี้ตอนใหญ่โพดเดี๋ยวจะเค็มนะคะ ถ้าตอนใหญ่เราก็ใส่บักขามตอนใหญ่นะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ ก็คุยบักพริกหลอนะคะ สองลูกไปเลยนะคะ จวด ก็สีกปลาแดกไปเลยสิคะ อันนี้ปลานิล ปลาแดกปลานิลนะ ปลาแดกปลานิลน้อย กินไปตอนแรกว่าหั่นปลาแดกปลาขาว แซ่บ ใส่บักพริกหลอ จวด บักส้มหม้อ ไอ้บุญต้องว่าบักส้มหม้อเด้อ ส้มหม้อกินกับป่นเด้อ นี่มาแซ่บ กินกับป่นปลา ป่นกบ แซ่บ สีกปลาแดก ก็สีกปลาแดกตอนไปเลยสิคะ สะใจมาก หลายคนอาจจะคิดว่านะคะ เบิ่งคลิปนี้อาจจะคิดว่าลินดา ว่าลินกลับมาอยู่เมืองไทยคือกินเป็นตาย้านนะ <laughs> ตอนนี้ท้องไส้นะคะ ท้องไส้ปรับสภาพได้นะคะ ปรับสภาพได้แล้ว นั่งก็เต็มที่กับชีวิตตัว บัดนี้อยากกินหยังก็กินนะคะ กินได้ซุแนว ไม่มีปัญหา มีอย่างเดียวที่ลินกินบ่ได้นะคะ คือกินดิบ พวกก้อยดิบ เนื้อดิบ อิหยังซี้ ลินกินบ่ได้นะคะ กินบ่ได้เลย คือถ้ากินแล้วเขาสิมีปฏิกิริยาทันทีเลยนะคะ ลินจะออกทางเก่าทันทีเลย แต่ว่ากินปลาแดกดิบบ่เป็นหยัง <laughs> กินเนื้อดิบกินบ่ได้ แต่กินปลาแดกดิบบ่เป็นหยัง <laughs> อะไรนี่ อะไรนี่นะคะ ก็จะแบบทุกคนก็จะงงอีหยังนี่ มันไม่ยุติธรรมนะเนี่ย ไม่ใช่ สีปลาแดกไว้ ขออภัยในความนัวนะคะ สุดยอด สะใจ บักขามนี่แฮงอ่อนแฮงแซ่บ แฮงอ่อนแฮงตำแซ่บนะคะ ช่วงนี้ฟ้าวไปเก็บบักขามก็กำลังอันพอกิน พอกินพอตำ ตำกับบักขามน้อย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็แซ่บ แซ่บ แล้วใส่ปลาแดกนัวๆ จั่งซี้จ้ำบัดนี้ โอ้ย สุดยอด ตั้งแต่สมัยอยู่บ้าน ตั้งแต่สมัยลินเป็นเด็กน้อยเนาะ แม่กับพ่อเพิ่นพาไปไฮ่ไปนาจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็พากันอันขึ้นเทิงเถียง บักขามมันก็มีอันต้นบักขามอยู่เถียงน่ะนะ เที่ยงยามใดก็พากันต่อยแต่บักขามนะคะ ตำใส่ปลาแดก ตำใส่อีปูน้อยตะกี้เนาะ แล้วก็ข้าวเหนียวจ้ำกันแล้ว แซ่บเสย ปลาแดกต่อนลินบ่ค่อยมีเนื้อ เดี๋ยวมื้อ มันต้องเป็นปลาแดกปลาขาวเนาะ ปลาแดกปลาขาวน้อยนั่นแซ่บ พริกหลอกับบักขามนะคะ ครับ นัวโซใจ ใส่น้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์ลงไปให้นัวนะคะ เข็ดแข้ว ทางหนึ่งกับเสียงตำครกแล้วนะคะ ตำบักหุ่งโป่งๆ อยู่ทางหนึ่งก็ได้ ทางนี้ก็กินบักขามลัดแล้ว ตอนปลาแดกนิ่นเบิดแล้ว แซ่บ ตอนปลาแดกเบิดแล้ว ไปหาปลาแดกใหม่มาฉีก เดี๋ยวจั่งใดมื้อนี้ลินขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะ เอาไปลองเฮ็ดกันเบิ่งเด้อย่างไป ต้นบักขามตัวนี้บักขามกำลังแซ่บนะคะ บักขามน้อยกำลังหลาย ต่อยมา ตำ กินกับปลาแดกจั่งซี้ ฉีกปลาแดกจั่งซี้แซ่บนะคะ ลองเบิ่ง จั่งใดมื้อนี้ลินขอปิดคลิปส่ำนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ